โอเคค่ะสวัสดีค่ะสองสาว
สวัสดีค่
สวัสดีค่
อ่าแนะ
ะ
ะ
นำตัวเลยจ้า
สวัสดีค่ะ คริสนะคะอุ๊ย
เอ๊ะอ๋อ
เออเออยังคีปตัวละครอ่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ ออมนะคะ รับบทเป็นคริสค่ะ จากเรื่อง Apple My Love ถึงเธอที่รักค่ะ
อ่า งั้นสวัสดีค่ะการนะคะรับบทเป็นโฟกนะ <laughs> สวัสดีค่ะโฟกนะคะรับบทเป็นการค่ะ
อ่าวันนี้เราเปิดกองให้พี่ๆได้มาชมเป็นยังไงบ้างกับซีนเมื่อกี้เขินไหม
เขินโอ้โห กล้องเยอะมากเธอ
อ้าวนึกว่าเขินเราเขินพี่เหรอ
เออ
อืม
เอ้ยอย่าเพิ่งจีบกันดีเรา
อ๋อโอเค
อะยังไงเป็นยังไงบ้างพี่ออม
ก็ ตกใจค่ะเมื่อกี้ตกใจเพราะว่ากล้องเยอะมากรู้แล้วว่าเดี๋ยววันนี้มีคนมาเยี่ยมชมแต่ตอนแรกเราก็แบบต่อบทกันเนาะแล้วสักพักนึงเราไม่ทันสังเกตหันไปทีโอ้
อืม
ปึ้ง
โหปึ้งเลยแบบโอ้เต็มไปหมด
เออ อ่ะผมเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็เหมือนพี่ออค่ะแบบ คือตอนแรกคิดว่าเดี๋ยวมีคนมาใช่เราไม่คิดว่าเยอะขนาดนี้หันไปอ่ะปุ๊บเยอะมากเลยก็ตื่นเต้นค่ะ
อืม
ค่ะ
นี่แบบว่าพี่พวกพี่ๆนี่แทบหยุดหายใจเลยนะซีนเมื่อกี้
จริงหรือเปล่าคะ
เราก็หยุดอยู่นะ
หนูก็พวกหนูก็หยุดหายใจ
แบบพักนึง
ได้ค่ะ
อ่ะอ่าแล้วตอนนี้เรียกได้ว่าโค้งสุดท้ายของการถ่ายทำแล้วเนาะ อ่ะ
ใช่ค่ะ
เหลือกี่คิวเหลือกี่คิว
ถ้าตาม breakdown ที่เราได้เนาะจริงๆเหลืออีกสองคิวก็ปิดกล้องแล้วตื่น
อืม
ใช่ตื่นเต้นมาก
เต้น
อืมเรียกว่าตอนนี้ก็มาหมดแล้วทั้งแบบว่ากำหนดการฉายหรือว่าช่องทางการรับชมอะไรอย่างเงี้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ย อ่าผลงานเรากำลังจะได้ออกสู่สายตาทุกคนแล้วหลังจากที่ทุกคนเรียกได้ว่าออมโฟมก็รอคอยมาแบบหลายปีอยู่เหมือนกันนะสองปีได้ไหม
อืมประมาณค่ะ
เออปีกว่าๆเป็นไงบ้างการเดินทางของเรามาถึงตรงนี้แล้ว
ใช่มันสองปีค่ะ ดีใจ
ก็ยังเออยังคำเดิมว่าแบบดีใจที่อยู่ถึงตรงนี้
<laughs> ก็ยังดี ใช่
<laughs> แปลก
แล้วก็ยังดีใจที่ทุกคนก็ยังรอเราสองคนเนาะใช่
ๆอืมคนที่รอก็แบบเออขอบคุณที่อดทนรอพวกเรานะคะแล้วก็ ดีใจที่แบบ ดีใจที่มีคนเริ่มเริ่มมาแบบสนใจเราบ้างแล้วเออ
ก็อย่างที่บอกเนาะว่า เราตั้งใจเต็มที่มากๆแต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของปุ๊กด้วยก็ ไม่รู้ว่าจะผิดพลาดประการใดหรือเปล่าแต่ฝากทุกคนเอ็นดูด้วยนะคะ
อืมแล้วก็เป็นเรื่องแรกสำหรับเป็นการเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวเอกของออมเหมือนกันก็
อืม
ก็ ก็น่าแหละมันยังตื่นเต้นอยู่เลย
ก็
เออ
ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะฝากแบบว่าตัวเล็กๆแบบพวกเราด้วยนะคะ
เออดีใจหรือเปล่าที่ว่าสุดท้ายตอนการตลอดการเดินทางมาจนถึง การจะลงสนามจริงเราก็ยังเป็นออมโฟกอยู่
ดีใจอยู่แล้ว
ใช่
คือเราก็แบบพูดกันตลอดคือว่าแบบออมก็บอกน้องว่าเออออม appreciate นะที่ยังเป็นน้องอยู่ เพราะว่าเราแบบไม่ต้องปรับไม่ต้องจูนกันเยอะเลย เพราะว่าเราแบบใช้เวลาด้วยกันแบบค่อนข้างที่จะพอสมควรเนาะมันอาจจะไม่ได้เป็นเวลาที่นานขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ได้เป็นเวลาที่น้อยเลยสำหรับการแบบรู้จักคนคนนึง
ใช่ ก็อย่างที่บอกไปตลอดว่าก็คิดไม่ออกเหมือนกันถ้าตรงนี้ไม่ใช่พี่ออมมันจะเป็นใครนะก็ดีใจที่มีพี่ออมเป็น partner ในตรงนี้ค่ะ
อืม อ่าแล้วเราอยากแบบว่าอยากขอบคุณอะไรกันละกันอีกนอกเหนือจากนี้ไหม
ที่เราขอบคุณกันบ่อยอยู่เนาะอืม
ใช่เรา เราคุยกันบ่อยจริงๆเราคุยกันบ่อยก็
แล้วแบบเราเรามีแบบ ออมเคยบอกน้องแบบว่า เวลามีอะไรหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร อยากอยากให้คุยกันตรงๆ คือไม่ใช่แค่เรื่องปัญหาอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องความที่แบบว่า ความรู้สึกที่ดีที่เราแบบว่ามีอ่ะเราก็จะรีบบอกอยากขอบคุณก็ขอบคุณ อยากขอโทษก็ขอโทษอะไรเงี้ย หรือว่าวันไหนเรารู้สึกโอ้ยดีจังที่แบบเธออยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็บอกกันตลอดนะคะ
อ่ะแล้วโฟกล่ะคะ
ก็เหมือนพี่ออมว่าเราเราที่เราขอบคุณกันตลอดแบบเหมือนเวลาเราทำงานหรืออะไรบางงานเสร็จเราก็ยังจะขอบคุณกันเนาะแบบเออขอบคุณนะพี่ออมวันนี้แบบเก่งมากคือเราจะแบบเป็น
เออใช่เราก็จะชมกันแล้วก็ cheer up กันเอง
เราจะเป็นสายแบบวันนี้พี่ออมสวยมากอะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็นสายเชียร์เอา
วันนี้โหเธอน่ารักสุดๆไปเลยอะไรเงี้ยเออเราก็จะแบบ
เออ
cheer up กันเองแล้วก็แบ่บชมกันเองแล้วก็เนาะแบบเราก็ต้องมีพลังใจเดินมาด้วยกัน
ใช ก็ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ
ขอบคุณเหมือนกันนะ
อ่าอ่าได้ข่าวว่าเราได้ช่องทางการรับชมแล้วจะเป็นทางไหน
ก็สามารถรับชมได้ทางช่องอมรินทร์ทีวีช่อง สามสิบสี่ นะคะ ทุกวันเสาร์เวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้า ค่ะ
สำหรับช่องทาง uncut นะคะ ก็จะมี วี ที วี กับกากาอูลาล่าในเวลาเดียวกัน สี่ทุ่มสี่สิบห้า เหมือนกันนะคะ
อืมเราจะได้รับชมตอนแรกคนไหนเอ่ย
ก็
วันที่
วันที่ห้าก่อนจะเป็น premiere ค่ะ เป็น อี พี ศูนย์นะคะ อันนี้ก็จะทำให้เราแบบรู้จักตัวละครมากขึ้นว่าแต่ละตัวละครเป็นยังไง แล้วก็อาจจะมีการรู้จักพวกเรามากขึ้นด้วยค่ะ แล้วตอนแรกล่ะ อี พี หนึ่ง
อี พี หนึ่ง วันที่ สิบสอง ตุลาที่จะถึงนี้แล้วค่ะ
แล้วยังไงแล้วยังไง
แล้วยังไง
แล้วสิบสองมีอะไรอีก
สิบสอง สามารถไปดูพร้อมกับพวกเราได้นะคะ ที่ไหนพี่ออม
ที่ไหนที่เมเจอร์สุขุมวิทค่ะใช่
ที่เมเจอร์สุขุมวิทใช่
อ่าแล้วมีแบบมีกติกาอะไรออกมาเลยหรือยัง
ก็คือตอนนี้ที่ออมทราบนะคะ ก็คือ หกสิบ คนที่จะเป็นผู้โชคดีที่ได้เข้าไปร่วมงานกับเรานะคะ แล้วก็น่าจะมีฟอร์มไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่แน่ใจให้กรอก แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรร่วมลุ้นกับเราว่าใครจะเป็นผู้โชคดีค่ะ
ถ้าจะไม่ผิดคือกรอกฟอร์มวันที่สามค่ะ
อ่า
ใช่
ก็ต้องให้แฟนๆแบบว่าเตรียมวอร์มนิ้วรอเลย
เตรียมลางานเขาเรียกอะไรนะ
เออ
วันวันวันเป็น
เตรียมลา
อาจอาจจะขอโทษ
วันเสาร์อาจจะไม่ต้องลางาน
ที่ที่ถ้าบางคนทำงานวันเสาร์ก็อาจจะรบกวนหน่อยนะคะ
อ่า
อยากให้มาดูพร้อมกันเยอะๆเนาะ
อ่ะเราจะ spoil ตอนแรกของเรายังไงบ้าง
น้อยแล้วเหรอ
มาดูพร้อมกันดีกว่า
โอ้อยากให้ดูพร้อมกันดีกว่า
เชื่อว่า สนุกทุกตอนจริงๆครบรสมาก
อืม เรายังไม่ได้ดูเลยนะ
เดี๋ยวพูดไปก่อนแต่เราตั้งใจไง
แต่เราตั้งใจแต่เราตั้งใจมากจริงๆค่ะ
อ่ะถามหน่อยเราจะการันตีความ เอ่อความหวานของเราเป็นทางทางทางไหนแบบว่า ระดับอยู่ระดับที่เท่าไหร่ มันจะมันจะเป็นหวานแบบเผ็ดร้อนหรือหวานแบบเปรี้ยวซ่า
จริงๆก็อยากให้ดูจริงๆ อยากให้ติดตามใครอยากรู้อย่าถามดู
เราจะไม่โฆษณาเลยเหรอว่าแอปเปิลลูกนี้มันแบบรสชาติยังไง
งั้นเอาเป็นมวลรวมแล้วกัน มันก็จะมีเป็นความรักแบบกุ๊กกิ๊กใสๆ แต่มันจะใสทั้งหมดไหม ก็ถือนะคะว่ามันจะใสหรือเปล่า แต่ว่านอกจากนอกเหนือจากความรักของพวกเราความรักแบบโรแมนติกแล้วก็ยังมีความรักแบบอื่นๆ
ก็ยังมีความรักแบบเพื่อน
ใช
พี่น้องของเขาน่ารักแต่อยากจะบอกว่าแอปเปิลลูกนี้คือรสชาติครบนะจริงๆแล้ว
่ ใช่ เฮ้ยเอ้ย spoil ปะ
บอกเขาหน่อย
เอาบอกหน่อยก็ได้ ไอเราก็กลัวเกิน
เออมันจะมีรสติดขมนิดๆหรอ
เออแล้วค่ะใครเหรอ
อุ๊ย ไม่คายค่ะคืนเข้าไป
คือก่อนนะดูต่อไป
อ่าอ่างั้นย้ำฝากแฟนๆอีกรอบนึงค่ะกับ Apple
ค่ะก็ฝาก Apple My Love ของพวกเราด้วยนะคะ พวกเราทุกคนตั้งใจมาก ไม่ใช่แค่เราสองคนตรงนี้นะคะ ก็ยังมีทีมแก๊งใช่ทีมเพื่อนๆ
เพื่อน
ทีมหลังบ้านทุกคนคือตั้งใจกับเรื่องนี้มากจริงๆ หวังว่าทุกคนจะไม่ผิดหวัง เพราะว่าเนาะเราก็
พยายามเต็มที่ค่ะ แล้วก็ขอฝากอีกรอบนึงช่องทางการรับชมของเรานะคะ ทางช่อง
อมรินทร์ทีวีช่อง สามสิบสี่ นะคะ ทุกวันเสาร์นะ สี่ทุ่มสี่สิบห้า ตั้งเวลารอไว้นะคะทุกคน
Uncut ก็ วี ที วี กับกากาอูลาล่านะคะ ก็เวลาเดียวกัน อ่า สี่ทุ่มสี่สิบห้าแล้วก็ฝากติดตาม
สี่ทุ่มสี่สิบห้าใช่ค่ะ
อ่า KongthupProduction ไว้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ